สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ หัวข้อที่โบเตรียมมาในวันนี้คือ Geschichte หรือประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นออเดิร์ฟอยู่นะคะ โบก็ได้นำคำถามมาให้ทุกคนลองทำหนึ่งคำถามถ้วนนะคะ เรามาดูเลยดีกว่าค่ะว่าคำถามคืออะไร Das Dritte Reich war eine Diktatur. Richtig หรือว่า falsch?
ตอบว่าอะไรเอ่ย Richtig อยู่แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
Drittes Reich ภาษาไทยก็คือจักรวรรดิที่ 3 นะคะ ก็คือช่วงคศ 1933 ถึง 1945 มันก็คือช่วงที่อดอล์ฟฮิตเลอร์ครองอำนาจไง ซึ่งตำแหน่งของอดอล์ฟฮิตเลอร์ตอนนั้นนะคะ ก็คือ Reichskanzler ก็คือผู้นำจักรวรรดิ หรือเราจะเรียกว่านายกรัฐมนตรีก็ได้นะคะ เพราะว่าอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งนะ แล้วฮิตเลอร์มากลายเป็น Reichskanzler ได้ไงอะหรอ
แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเปิดดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ก็คือ 15 ปีก่อนที่ฮิตเลอร์จะกลายมาเป็น Reichskanzler เนี่ย เยอรมนีได้พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะ พอเยอรมนีแพ้ใช่ปะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองค่ะ จากแบบ monarchy ที่มีกษัตริย์เป็นประมุขนะคะ กลายเป็นระบอบประชาธิปไตยค่ะ หรือที่เราเรียกว่ายุค Weimarer Republik จากที่โบเคยอ่านมานะคะ เขาบอกว่าคนเยอรมันสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชอบระบอบประชาธิปไตยเท่าไหร่ เพราะว่าพอเขาเลือกตัวแทนสสใช่ไหมคะไปนั่งในสภาเนี่ยแล้วสสมาจากหลายพรรคการเมือง เวลาสร้างรัฐบาลหรือว่าเวลาก่อตั้งรัฐบาลก็จะได้รัฐบาลผสม สสก็ไปตีกันในสภาอีก คนเยอรมันหลายคนในสมัยนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ค่อย work
มันไม่เคย work
มิหนำซ้ำนะคะ ช่วงนั้นก็ยังเกิดภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำอีกนะคะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยแย่มากเลยนะคะ เยอรมันในฐานะผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่1นะคะ ก็เลยต้องจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามให้กับอเมริกาเป็นจำนวนมากค่ะ คนในเยอรมันเนี่ยก็เลยยากจนตกงานไม่มีข้าวกินคือ
เอาง่ายๆชีวิตแย่ค่ะตอนนั้นน่ะ
พอฮิตเลอร์เห็นปัญหาเหล่านี้ใช่ไหมคะ เห็นความทุกข์ยากของราษฎรเนี่ย เขาก็เลยรีบโฆษณาชวนเชื่อใหญ่เลยว่าฉันเท่านั้นที่สามารถช่วยเธอได้ ป้ายโฆษณาชวนเชื่อของฮิตเลอร์ก็จะเป็นคำพูดที่แบบเร้าอารมณ์อะอย่างเช่นแบบฮิตเลอร์คือความหวังสุดท้ายของพวกเราหรืออะไรประมาณนี้นะคะ พรรคของฮิตเลอร์เนี่ยชื่อว่า Nationalsozialistische Deutsche Arbeiterpartei แม้ว่าจะโฆษณาชวนเชื่อแบบสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็ตามนะคะพรรคของฮิตเลอร์เนี่ยก็ไม่ได้ popular แบบทันตาเห็น จนถึงปีคศ 1933 นะคะพรรค NSDAP ของฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้รับคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเนี่ยเยอะพอสมควรบวกกับการ support ของสภานะคะทำให้ฮิตเลอร์นะคะได้เป็น Reichskanzler ในวันที่ 30 Januar 1933
วันที่ 30 มกราคม ปี 1933 นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวโบขอเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เยอรมันเนี่ยมันก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันใช่ปะก็คืออำนาจของรัฐเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน ก็คือนิติบัญญัติบริหารแล้วก็ตุลาการใช่ปะภาษาเยอรมันก็คืออะไร legislative executive แล้วก็ judicative ใช่ปะ
อ้าว
งง คือปกติเนี่ยอำนาจมันก็จะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนใช่ไหมคะแต่พอฮิตเลอร์เนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีเสร็จเนี่ยเขาก็รวบอำนาจ2อำนาจมารวมกันก็คืออำนาจนิติบัญญัติการออกกฎหมายแล้วก็การบริหารบ้านเมืองรัฐบาลเนี่ยเข้าด้วยกันก็คือแบบเขา strong มากอะจนศาลเนี่ยตุลาการก็ไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้การบริหารประเทศแบบเผด็จการแบบนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า Diktatur ยังไม่พอนะคะพอฮิตเลอร์ได้เป็นผู้นำจักรวรรดิ 2-3 เดือนใช่ปะพรรคการเมืองก็ถูกยุบไปทีละพรรคทีละพรรคทีละพรรคนะคะสสที่นั่งในสภาบางคนก็โดนแกล้งนะคะไม่ให้เข้าสภาอย่างเงี้ยแบบเวลาไปโหวตออกกฎหมายใหม่อย่างเงี้ยพรรคฝ่ายค้านนะคะก็ถูกแกล้งบ้างอะไรบ้างทำให้ไม่สามารถเข้าไปใช้เสียงในสภาได้นะคะ Pressefreiheit ก็ถูกยกเลิกไปนะคะสื่อสิ่งพิมพ์วิทยุหรือว่าทีวีต่างๆถูกเซ็นเซอร์โดยรัฐบาลหมดเลยแล้วก็ Gewerkschaften คือกลุ่มตัวแทนลูกจ้างเนี่ย ก็ถูกบล็อกไม่ให้มาเจอกันไม่ต้องคุยกันตอนที่อดอล์ฟฮิตเลอร์เป็นผู้นำจักรวรรดินี่นะคะชาวยิวเดือดร้อนมากเลยค่ะชาวยิวนะคะจะถูกขับไล่ให้ไปอยู่ในโซนที่มีแต่ชาวยิวอยู่นะคะซึ่งโซนเนี่ยเขาเรียกว่าเกตโตไม่สามารถมาอยู่รวมกับคนเยอรมันธรรมดาได้คนเยอรมันเองก็ถูกสั่งห้ามนะคะไม่ให้ไปซื้อของร้านที่ชาวยิวเป็นเจ้าของและในวันที่ 9 November 1939 นะคะรัฐบาลโดยการนำของอดอล์ฟฮิตเลอร์นะคะสั่งทำลายร้านรวงที่เป็นของชาวยิวทั้งหมดนะคะรวมถึงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวยิวที่เรียกว่า Synagogen ด้วยนะคะพอเริ่มมีอำนาจอดอล์ฟฮิตเลอร์ก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะก็เลยอยากจะยึดประเทศเพื่อนบ้านด้วยเลยก็คือประเทศโปแลนด์นั่นเองในวันที่ 1 เดือน 9 ปี 1939 นะคะอดอล์ฟฮิตเลอร์ตัดสินใจบุกโปแลนด์ค่ะและการบุกครั้งนี้นะคะก็คือชนวนที่มาของสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองค่ะวันนี้โบต้องขอลาก่อนนะคะไว้เจอกันคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Wiedersehen
ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบา ย